สวัสดีครับ <coughs> ก็มาทำสไลด์นะครับ การ Recognition นะครับของทีมนวมินทร์เรา ก็ไปดูที่ห้องข่าวนะครับ ห้องข่าวที่เราต้องการจะทำสไลด์นะครับ ที่เก๋ส่งมาเนี่ยเลื่อนเลื่อนเลื่อนดูเจอแล้วครับ โหลดมาครับ โหลดเข้ามาในมือถือนะครับ อันนี้เป็นมือถือ iPhone นะครับ จะทำที่ iPhone นะครับ เปิดมาปุ๊บ มันก็จะเป็น PowerPoint นะครับ แล้วก็กด <coughs> นะครับ อันนี้เป็นรูป PowerPoint ผมก็ไม่ถนัดนะ ผมก็จะแชร์ออกไปนะครับ กดแชร์ข้างบนขวาบนนะครับ แล้วก็ copy to Keynote นะครับ มันก็จะเปิดด้วย Keynote นะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็สามารถจะแก้ไขได้ตาม Keynote ตามปกติแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ไปหารูปมาครับ รูป downline ของเราที่เราต้องการนะครับ ผมก็ไปเปิดจากกลุ่มนะครับที่ downline ส่งรูปมานะครับ นี่เลื่อนเลื่อนเลื่อนมาครับ downline ส่งรูปมาที่ Move Up เดือนนี้นี่ครับพี่นัทนะครับ เอารูปนี้ save ตึ๊บย้ายไปดูที่ Keynote ครับ ดึงไฟล์มาครับ อันนี้ผิดอันนะครับ ดึงไฟล์ต้องกดบวกนะครับ นี่ผมกดผิด <laughs> นะครับ กดบวก กดบวก บวก บวก ข้างบนนะครับ รูปบวกที่อยู่ข้างๆคนนะครับ โอเค เลือก photo เลือกภาพล่าสุดที่เราเข้ามานะครับ ดึงมาแปะโป๊ะ นี่ <coughs> ขยายหน่อย ขยายหน่อยครับ crop ครับ แตะที่ภาพ2ที crop วาง เลื่อนมาวางครับ ดึงภาพให้พอดีครับ ดึงดึงข้างล่างขาดนิดนึง แตะ2ทีครับ ดึงลงมาหน่อย โอเค ได้รูปแล้วครับ ต่อไปก็ขยับให้มันตรงเฟรมนะครับ จะได้สวยงามนะครับ เพราะว่า template เนี่ยมันต้องเป็นรูปเดียวกันหมดนะครับ จะไปเขียนชื่อครับ ดึงมาครับ เลื่อนมาตรงนี้ครับคำว่า text นะครับ แล้วก็เขียนข้อความนะครับ แตะตรงไปคำว่า text สร้างข้อความขึ้นมาครับ เขียนชื่อนะครับณัฐนิชาภูกาบนะครับตัวเล็กนิดนึงนะครับทำไมผมไม่ขยายก็ไม่รู้นะครับโอเค ขยายนะครับ กดรูปแปรงนะครับ แล้วก็ดูไซส์ของอะไรครับ ไซส์กดต่อไปตึ๊ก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 ขยายตัวอักษรขึ้นมาครับ นี่ Copy ครับ Copy เลยครับ เพราะว่าข้างบนเป็นชื่อ ข้างล่างเป็นอาชีพนะครับ Copy วาง Paste ตึ้ง ดึงมาครับ โอเค แก้ไขครับ ข้าราชการ ข้าราชการ ข้าราชการบอใบไม้ไม่เอาครับ เอาใบไม้เอาบอใบไม้ออกก่อน ออกไป ออกไม่ ออกไป ออกสิ ออก ออก โอ้ย มันไม่ออก โอเค ลบ ตึ๊ก โอเค กดอีกที วาง นะครับ เอามาตรงนี้เป็นชื่อทีมนะครับ ชื่อทีมของผมก็เป็นทำไมไม่ขยายแต่แรกเนี่ยนวมิน all star ไม่มี ไม่ใช่ all ลือครับ all star เอาลือออกก่อนนะครับ all ติ้งดึงโอเค กด slide show ครับ นี่ กด slide show ครับ แคปรูป กดแคปรูป แคปหน้าจอ ตึ้งดึง สั่งเข้าไปเซฟ ได้รูปมาแล้วครับ เซฟ ได้รูปมาแล้วนะครับ crop รูปให้พอดีครับ <coughs> แชร์เลยแล้วกันนะครับ แชร์เลย กดแชร์ด้านบนมุมขวานะครับ ไปที่ LINE นะครับ ส่งไปให้ใครก็ส่งนะครับ อันนี้ผมจะเลือกส่งให้ใครดีนะ ส่งเข้าไปในกลุ่มเลยก็ใช้ที่นะครับ เพราะว่านี่ผมทำจำลองให้ดูเล่นๆเฉยๆ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมส่งเข้าไปที่ iPad ของผมแล้วกันนะครับ iPad ก็จะเป็นแดน iPad นะครับ แดน iPad ไม่มี เดี๋ยวมันเขียนยังไง อ๋อ ต้อง underscore นะครับ โอเค เลือกแล้วกดติ้ง แชร์ออกไปครับ เรียบร้อยนะครับ เข้าไปที่แดน iPad แล้ว ผมก็ขี้เกียจเซฟนะครับ delete ทิ้งเลยนะครับ ลองกลับไปดูที่ LINE นะครับว่าแดน iPad ได้รับรูปไหมนะครับ นี่แดน iPad ติ๊งนี่ครับ รูปมาแล้วนี่ครับ ส่งเสร็จสับเรียบร้อย จบ